Daily Fireline
Daily Fireline เที่ยงคืนของวันที่ 10 กันยายนในเวลาของประเทศไทยนะฮะ
ครับผม
ก็เป็นการเปิดตัวของงาน Special Event ของ Apple อย่างเป็นทางการ
นี่
เปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่ทุกคนรอคอยมานะครับ นั่นก็คือ iPhone 5C และ iPhone 5s นั่นเองนี่
นี่
เริ่มต้นมานะฮะ อันดับแรกนะตามสไตล์ของ Apple ก็ต้องพูดถึงตัวสถิติทั้งหลายแหละเขาบอกว่าในเดือนหน้านี้เนี่ย
เออ
Apple เนี่ยจะมีอุปกรณ์ iOS device นะฮะ
อ่ะ
อยู่ในท้องตลาดถึง 700 ล้านชิ้น
iOS นะครับ ออกมา 5 ปี
รวมทั้งหมดนะ
700 ล้านชิ้นเลยนะ
รวม iPod iPad iPad อะไรทั้งหมดมี
เอ๊ะเดี๋ยว iPod นี่มันออกมาช่วงงานปีไหนฮะ
มันเป็นญาติกับ iPod ซึ่งมันคันหน่อยๆ
<laughs>
<laughs> นะฮะ งานนี้แล้วก็ข่าวต่อมาก็คือเป็นเรื่องของ iOS 7 หลายคนรอคอยอยู่ว่า
นี่
iOS 7 จะเริ่มใช้งานได้เมื่อไหร่
อ่ะ
ในงานนี้ก็ประกาศออกมาเรียบร้อยว่าจะสามารถอัปเดตเป็น iOS 7 ได้ภายในวันที่ 18 กันยายนนี้
ครับผม โดยที่เมื่อคืนนี้เองนะฮะ ก็ทางเว็บdeveloper ของ Apple เนี่ย
ฮะ
ก็ได้มีการเปิดให้โหลดตัว iOS 7 เวอร์ชัน Gold Master
Gold Master
Gold Master นี่คือรุ่นสุดท้าย
สุดท้ายก่อนจะของจริงละ
แทบจะไม่มีการแก้อะไรแล้วอะคือน้อยมากแล้ว
ฮะแต่ก็ยังต้องเป็น
ครับผม
Developer ถึงจะโหลดได้
ถูกต้องครับ อันนี้ผมอยู่ในเครื่องผมแล้ว อันนี้ iPad mini กับ iPhone 5 ที่เป็นตัว
นี่ ฮะ ฮะ
Gold Master เรียบร้อยแล้ว
แต่จริงๆเราก็เห็นมาตั้งแต่งาน Worldwide Developer Conference แล้วว่าตัว iPhone iOS 7 เนี่ยมีฟีเจอร์อะไรบ้าง
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่แปลกใหม่มาเมื่อคืนนี้มีอะไรบ้างครับ
เมื่อคืนนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเหมือนเดิมทุกประการแต่ iOS 7 เนี่ยก็
ฮะ
ขายที่เนื้อกันว่าความเจ๋งมันอยู่ที่ไหน interface แบบใหม่ที่เรียกว่าเป็น flat design
นี่
สีสันกุ๊กกุ๋ยกว่าเดิมเยอะ
อ้าว
อย่างที่ 2 ก็คือ Control Center
<laughs> นั่นไง
ศูนย์รวมการควบคุมต่างๆนะฮะ
ครับ
แน่นอนว่าcopy Android มาเต็มๆ
ใช่
แต่ว่าความเจ๋งก็คือว่า ความสามารถ AirDrop นี่มันเจ๋งจริง
AirDrop นะ
AirDrop ก็คือการโยนไฟล์โยน Contact หรือโยนอะไรก็ได้ไปยังเครื่องอื่นๆที่เป็น
ครับ
iOS เหมือนกัน โดยที่ไม่ต้องมานั่งแตะเครื่องแบบ
นั่นไง
Android ฝั่ง Android เขาอะ
ไม่ต้องเอาเครื่องมาแตะกัน
ใช่คือมันเปิดปุ๊บสแกนหาเลยแล้วรอบๆนั้นมีเครื่องใครบ้างที่อยู่ใน
ส่งไปเลยปุ๊บ
รัศมีที่คนอยากจะส่งนะฮะ ส่งหา 7 คนกดครั้งเดียวตึดๆปึ้ง 7 คนไปเลย
โอ้โหเยี่ยมมาก
ไม่ต้องมานั่งแตะ 7 รอบอะไรเงี้ย
ดีจริง
แล้วก็มีการแก้ไขฟอนต์ภาษาไทยในบางส่วนให้เรียกว่าเป็นฟอนต์ที่ดูสบายตามากขึ้น
ๆฮะ ครับผม
ครับผมแต่ว่าอยากจะบอกว่าขนาดลงกับ iPhone 5 ยังแห้งๆอยู่บ้างในบางโปรแกรมยังอืดนะฮะยิ่งลงกับ
ฮะ ยังอืดเลยนะฮะเพราะ
iPad mini ยิ่งอืดขึ้นไปใหญ่
ฉะนั้นแนะนำนะครับคนที่ใช้ iPhone 4 นะครับอย่าเลย
คือ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อุปกรณ์ที่ลงได้คือ iPhone 4 ขึ้นไป
<laughs> รอดูนิดนึง
iPod เวอร์ชัน5 ขึ้นไป แล้วก็ iPad เนี่ยก็ตั้งแต่ iPad 2 ขึ้นไปเช่นกัน
4S ถ้าไม่ห้าวก็อย่าเลย
ใช่
รอดูนิดนึงรอดูชาวบ้านเขาแล้ววันที่ 18 นี้ไม่ต้องแห่กันไปโหลดนะ
เออ
ไม่มีใครให้โล่ประกาศกิตติคุณว่าคุณอัปเดตซอฟต์แวร์ยอดเยี่ยมแต่อย่างใดไม่มีไม่จำเป็นรอดูอาการนิดนึงเผื่อแบบเผื่อมีอะไรตุ๊กติ๊กกุ๊กกักเราจะได้อยู่กับของเราแบบเดิมนะ
เออ อีกเรื่อง คือการที่พอประกาศเรื่องนี้มาครับน้ำตาร่วงกันทั้งโลกเลย
อะไรครับ
ข้างหนึ่งร้องไห้ด้วยความเสียใจข้างหนึ่งร้องไห้ด้วยความดีใจ
มีมันคืออะไรครับ
มันคือชุด iWork ชุด Office ทั้งหมดอะของตัว iOS นะฮะ
ฮะ ครับผม
ประกาศแจกฟรีครับ
แจกฟรี
แจกฟรีครับ
แจกตัวไหนบ้างบอกมาสิ5 ตัวด้วยกันน่ะ
แจก Keynote Page Number iLife iPhoto iMovie
อาจารย์สุประเดช <laughs> ที่ทำท่านี้เพราะว่าเสียเงินซื้อไปใช่ไหม
ซื้อทุกตัวเลยอ่ะ
Keynote นี่ 9.99 เหรียญ
ซื้อแล้วอ่ะ
เพจนี่ 9.99 เหรียญ
ซื้อเหมือนกันน่ะ
Number นี่ .99 ถูกหน่อย
นี่ก็ซื้อเหมือนกัน
แต่ iPhoto 4.99 กับ iMovie อีก 4.99 เอาเงินของฉันคืนมา
รวมแล้วมันประมาณ40เหรียญนะครับ
ฮะ
ครับประกาศแจกฟรีนะผมเห็นคนร้องไห้อะแต่ร้องไห้คนละอารมณ์อะเต็มฮอลเลย
<laughs> ดีใจกับคนที่ได้ฟรีด้วย
อ่ะเราเข้าสู่ไฮไลท์เลยดีกว่าครับ
นะฮะ ไฮไลท์ของงานคือ iPhone 5C นี่ทิมคุกประกาศชัดเจนเลยว่าจากนี้ไปเราจะไม่มี iPhone 5 อีกต่อไปแล้ว iPhone 5 เราจะเลิกผลิตเลิกขายเลิกทุกอย่างเลยใครที่มีค้างสต็อกไว้ให้โยนทิ้งให้หมด
อ้าว
ไม่จริง
ไม่จริง
นะฮะเราจะมีมาใหม่เป็น iPhone 2 ตัวแทนเปิดตัวแรกปุ้งนี่ iPhone 5C
นี่
เป็นสีแบบเดียวกับข่าวลือเป๊ะเรียกได้ว่างานนี้ข่าวลือทำงานได้เต็ม 100% นะฮะ
หลายคนบอกว่า iPhone 5C นี่มันต้องมาจากชิปแปลว่าถูกแน่เลยแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือมาจาก
นั่นไง
Color ครับ
มาจาก Color มีทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะฮะ
นี่
แล้วก็ iOS 7 ที่ลงมากับตัว iPhone 5C เนี่ยเขาก็จะมีสีของหน้าจอหน้าเดสก์ท็อป
คือเป็น Custom Wallpaper ที่ออกมาแบบสีเดียวกับตัวเคสของมันอะ
สีเดียวกับตัวเครื่องเลยซึ่งเข้ากันมากๆเลยนะฮะมีเหลืองแดงขาวฟ้า
ฟ้าเขียว
เขียวนี่สีเขียวสวยสุดนะฮะ
นี่ หลายคนเก่งครับ
อะไรฮะ
เอ๊ะสตีฟ จ็อบส์เป็นอย่างนี้ทำไมเอ้ยไม่ทิมคุกเป็นอย่างนี้ทำไมไม่มีสีม่วงครับ
ทำไมไม่มีสีม่วงเดี๋ยวมันจะมีรุ่น Limited Edition
โอ้ Product Purple
Product Purple <laughs> นะฮะเป็นสีม่วงโดยเฉพาะมาดูสเปคนิดนึงครับไม่อยากจะพูดเยอะสเปคง่ายๆ iPhone 5C คือเอา iPhone 5 มาถอด body เดิมออก
เออ
ใส่ body พลาสติกเข้าไป
จบข่าว
จบครับมันคือ iPhone 5 เลย
คือความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับก็คือการเพิ่มเซ็นเซอร์แบบใหม่ของกล้องให้มันดีขึ้น
5 ใช่
FaceTime หน้าเป็น FaceTime แบบ HD
ครับผม
เซ็นเซอร์เป็น Backside Illumination ทั้งหน้าและหลัง
ชิป A6 เหมือนเดิมเป๊ะนะฮะ
เหมือนเดิมเป๊ะ
นี่คือเหตุผลที่ Apple บอกว่าทำไมถึงเลิกผลิต iPhone เลิกขาย iPhone 5 ไปเลยเพราะว่าเอาไส้ในของ iPhone 5 ทั้งหมดมาใส่เปลือก iPhone 5C แล้วนั่นเอง
ใช่ครับ
พอเปิดราคาออกมาโอ้โหเมืองนอกกรี๊ดกันใหญ่ ราคาถูกมากที่เมืองนอก
ใช่
เป็นราคาแบบติดสัญญา 2 ปีนะฮะ
เออ
99 ดอลลาร์เท่านั้นเองสำหรับตัว 16 กิกนะฮะ iPhone 5C 99 ดอลลาร์เท่าไหร่ครับ ประมาณ 3,000 บาท
3,000อ่ะ
แต่ติดสัญญา 2 ปีนะฮะสำนักข่าวบางสำนักข่าวในประเทศไทยประกาศไปอย่างดีเลย
เออ
โอ้ย 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองพี่ไม่บอกเขาด้วยว่ามันต้องมีสัญญาทาสอีก 2 ปี
คำว่าสัญญานี้หมายถึงว่าพอเราซื้อเครื่องนี้เราจ่ายเงินแรกเข้า 3,000 บาท
ฮะ
หลังจากนั้นเราก็เลือกโปรโมชั่นว่าเราใช้โปรโมชั่นอะไรแล้วก็จ่ายเงินค่าโปรโมชั่นน่ะซึ่งมันจะรวมค่าเครื่องกับค่าโปรอ่ะ
ครับ ฮะ
เข้าไปแล้วเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือน
ใช่
อีก2ปีครับ
หลายคนบอกว่าทำไมไส้ในมันเหมือน iPhone 5 แต่ทำไมราคามันถึงถูกลงได้
เออ
นะฮะ Apple ใช้เทคโนโลยีในการผลิตด้านหลังเนี่ยเป็นโพลีคาร์บอเนตชนิดแบบว่าทนแรงขีดข่วนแล้วก็มีความแข็งแรงสูงมาก
ใช่
เสริมไปด้วยเฟรมครับเฟรมเป็นเหล็กนะฮะอย่าเห็นว่ามันเป็นโทรศัพท์พลาสติกแล้วหล่นจะแตกได้มันมีเฟรมเป็นด้านหลังเป็นเหล็กครับอยู่ด้านในแล้วใช้วิธียึดเฟรมกับตัวโพลีคาร์บอเนตตัวนี้ด้วยการอัดกาวเข้าไป
เออ ใช่แล้วเฟรมเหล็กของมันนะฮะทำหน้าที่เป็นเสาอากาศอีกด้วย
เป็นเสาอากาศอยู่ในตัวแล้วก็มีเคสออกมาแบบนี้ครับเป็นรูๆแบบนี้ซึ่งเคสแบบตามบ้านเรามีขายมานานแล้วแบบนี้
อ่ะ นี่เคสอย่างเงี้ยก็ออกมา6สีก็รวมกับสีหลักๆแล้วก็จะทำให้เราสามารถ
ฮะ
mix and match กันได้ประมาณ30แบบ
ราคาอ้างอิงหลายคนคาดหวังมาก iPhone 5C จะราคาถูก คุณเฮียสรยุทธ์พูดไว้ว่า
เฮียสอ
4,900 ฮะเสียใจด้วยเฮีย
เขาบอกว่าเพื่อนเขาจองแล้ว100,000 เครื่องด้วย
นั่นนะสิฮะ
เพื่อนเขาจองไว้แล้ว
เสียใจด้วยเฮียงานนี้เฮียเสียหลักถึงขนาดรถยางแตกแหกโค้งเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> นะฮะราคาอ้างอิงเอาใกล้ที่สุดนะขายวันที่ 20 กันยายนนี้
อ่ะ
ที่ประเทศสิงคโปร์ 16 กิกอยู่ที่ 848 เหรียญ
เหรียญสิงคโปร์
สิงคโปร์คูณ 25 เป็นเงินไทย 21,200 บาทครับ ถูกไหม
ไม่ฮะ
ไม่ถูก ใครบอกล่ะ 12,000 13,000 15,000 ใครบอกล่ะไม่มีสักคน
เออ คือแบบผม
<laughs> ผิดหมดเลย
เมื่อวานผมไปเช็คสำรวจตามเว็บบอร์ด Android
ฮะ
คือถ้าเกิดสมมติว่า iPhone 5 มันไอ 5C มันลงประมาณ 15,000 จริงเนี่ยเขาจะตื่นเต้นอู้หูอาหาแค่ไหนโหด่ากันสาดเสียเทเสียเลยครับประมาณว่าแบบว่าตั้งราคาแพงจนเขาเอื้อมไม่ได้อะ
ฮะ ใช่ นั่นไง
เอออะไรอย่างเงี้ย
โกรธกันใหญ่เลยนะฮะ
โกรธใหญ่เลย
คือจะบอกว่า iPhone นี่เราเทียบราคาที่สิงคโปร์ถามว่าราคาเมืองไทยจะเป็นราคาแบบนี้เลยไหมเป็นไปได้ว่าราคาเมืองไทยอาจจะถูกกว่านี้แต่ถูกกว่านี้ไม่เกิน
เออ นิดนึง
1,000 บาทครับ
เออ
แล้วถามว่าแพงเท่านี้แพงกว่านี้ไหมไม่แพงกว่านี้แน่ๆอันนี้เต็มเหนียวแล้ว
อ่ะ
21,200 บาทเนี่ยเต็มเหนียวแล้วไม่แพงไปกว่านี้แน่นอน
น่ะครับผมอ่ะ
ต่อไป iPhone 5s
5S นะครับผมหลายคนก็เรียกได้ว่า มีภาพหลุดมาเยอะเลยนะฮะซึ่งแน่นอนนะตรงตามที่หลุดทุกประการครับ
ครับผม
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ CPU ก่อน
ฮะ
CPU ตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเป็น CPU ตระกูล A7
ครับผม
เป็นครั้งแรกที่มีการใช้ชิป 64 บิต
นี่
ในอุปกรณ์โทรศัพท์พกพาอย่างนี้นะฮะ
โอ้โห
ก็ทำให้อนาคตนะฮะเป็นไปได้ว่า Apple จะมีความพร้อมก่อนใครสำหรับโทรศัพท์ที่จะใส่แรมเกิน 4 กิก
นี่รวมไปถึง
นี่
OS ที่เป็น 64 บิตแท้ๆด้วย
ใช่ครับผม
นะฮะตอนนี้ iOS 7 ยังเป็น 32 บิตอยู่เพราะว่าอุปกรณ์เก่าๆยังใช้ได้อยู่นะฮะแต่ตัว
ก็
A7 เนี่ยมาเป็น 64 บิตรอไว้แล้วแสดงว่ามันอีกหน่อยอาจจะมีในอนาคตอาจจะมีความสามารถบางอย่างที่เครื่องรุ่นเก่าทำไม่ได้แต่เครื่องรุ่นใหม่ทำได้
ทีนี้หลายคนงง 32 บิต 64 บิตแล้วไงเอ่ย
แล้วไง
นึกไม่ออก จริงๆแล้วคือเหมือนกับว่าพอเป็นระบบ CPU แบบ 64 บิตเนี่ย
ครับ
จะทำให้คำนวณเรื่องยากๆได้เร็วขึ้นครับ
ใช่นะฮะครับผม
ครับผม ทีนี้มีการเพิ่มสิ่งที่เรียกว่าเป็นชิป M7 เข้าไป
M7
เขาเรียกว่าเป็น
คืออะไรครับ
CPU ที่เอาไว้ใช้ในการควบคุมเรื่องของเซนเซอร์ motion ต่างๆ
อ๋อที่ Apple เรียกมันว่า Motion Co-processor นั่นเองนะฮะ
Processor นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราก็สามารถทำการควบคุมการขยับของเครื่องได้อยู่แล้วผ่าน
ฮะ
accelerometer
ครับผม
กับผ่านการเคลื่อนไหวของตัว GPS ต่างๆนะฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยการมาถึงของชิป M7 จะทำให้โปรแกรมต่างๆ แอปต่างๆในเครื่องเนี่ยสามารถเข้าถึงส่วนของการเคลื่อนไหวโดยที่ไม่ต้องไปอ้างอิงกับ
ฮะ
GPS ไม่ต้องไปอ้างอิงกับเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือหรือว่าอะไรต่อไป
ไม่ต้องเลย
ทำให้มันเรียกว่าประหยัดพลังงานมากขึ้น
อ๋อช่วยเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ
นี่ครับ ช่วยเรื่องพลังงานนะฮะแล้วก็ทำให้เรียกได้ว่าการคำนวณเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยได้ผลเร็วขึ้น
นี่
CPU ตัวแอปพลิเคชันต่างๆ สามารถเข้าสู่ API ที่มีการคำนวณพวกนี้ได้เลย
ฮะ
ต่อไปนี้จะมีแอปประเภทแบบพวกขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเป็นกงเป็นเกมอะไรพวกนี้เยอะขึ้น
โอ้โหจะออกท่าออกทางกันมากขึ้นนั่นเอง
ครับผมและแน่นอนครับ ไม่มี NFC
หลายคนรอคอยไม่มีนะครับ
ครับผม
Apple ไม่เล่นครับ NFC
เพราะว่าฉันมี AirDrop แล้ว ฉันจะมี NFC ทำไม
นั่นนะสิฮะ
นั่นนะฮะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ
สิ่งที่ทุกคนชอบมากคือมันมีสีใหม่ครับมันมีสีที่ 3สีนี้ชื่อว่าแชมเปญโก
ใช่ สีทองนะฮะ
สีทองผ่องอำไพนั่นเองแล้วเหมาะสำหรับตรุษจีนมากๆซื้อเป็นของขวัญแตะเอียกันโอ้โหสุดยอดมากเลย
แล้วใครจะมาให้เราล่ะ
<laughs> นะฮะ
อ่ะ ความเจ๋งนั่นคือการปรับกล้องนะฮะให้มันมีความสามารถมากขึ้น กล้องเป็นความละเอียด 8 ล้านเท่าเดิม
ครับ
คือ Apple บอกไม่แข่งสงครามเมกะพิกเซล
นี่
แต่จะแข่งเรื่องของเซ็นเซอร์รับภาพแทน
ใช่
เซ็นเซอร์เป็น Backside Illumination ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม 15%
ตัวเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น
ค่า f เป็น 2.2
กินแสงน้อยลง f-stop แค่ 2.2 เพราะฉะนั้นถ่าย iPhone ในที่มืดจะดีกว่าเดิม
นี่ แล้วก็แฟลชนะฮะเมื่อก่อนมีคนบอกว่าแฟลชเวลาถ่ายภาพมาเนี่ย
ครับผมนี่ แฟลช
เวลาถ่ายที่มืดออกมาเราเป็นซอมบี้ภาพแบบแบนแตดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ ใช่ หน้าขาวซีดอมฟ้าแบบหน้าไม่มีเลือดฝาดเลยเพราะแสงแฟลชมันไปย้อมหน้าเรา
Apple ก็เลยใส่ระบบ Dual Flash
ครับ
มีแฟลชให้ 2 ดวง ดวงหนึ่งเป็นไฟแบบ cool tone คือไฟแบบแสงเย็น
มี LED 2 ดวง ดวงหนึ่งเป็นสีอมฟ้าอีกดวงหนึ่งเป็นสีอมแดงนะฮะปรับ2สีนี้ให้ปรับตามสภาพแสง
อมแดงคืออมส้มมา เวลาถ่ายภาพมาเนี่ย มันจะทำการคำนวณภาพก่อนว่า ภาพประมาณนี้แสงประมาณนี้จะยิงแฟลช
ใช่
เย็นเท่าไหร่ ร้อนเท่าไหร่
ดูจาก white balance นั่นเอง white balance ออกไปทางเควินเท่าไหร่ก็จะปรับแสงแฟลชให้เหลืองๆแบบนั้นทำให้ภาพเนี่ยถ่ายแล้วเปิดแฟลชแต่สว่างแล้วหน้าไม่ซีด
ใช่ครับ นี่ แล้วก็ โนเกียบอกว่ามีระบบกันสั่นใช่ไหม OIS
ครับผม
บอกเป็นเหมือนมีโช้คอยู่ในเลนส์ทำให้เวลาถ่ายแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาว่าเวลาแบบภาพสั่น
ใช่ ใช่
Apple บอกฉันก็มี OIS
มีเหมือนกัน
มีกันสั่นเหมือนกันแต่ว่ากันสั่นของ Apple ใช้เทคนิคที่ฉลาดมาก
ยังไงครับ
นั่นคือถ่ายภาพแบบหลายๆหลายๆเฟรมต่อเนื่องเข้าด้วยกัน
โอ้โห
แล้วคำนวณหาจุดที่ชัดของแต่ละภาพแล้วเอามาประกอบร่างกัน
เอามารวมกัน
รวมไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรวุ่นวายไม่ต้องใส่โช้ค
โอ้โหนี่
ไม่ต้องไปนั่งไปแก้ลูกโป่งลูกปืนเลยด้วย
เท่ากับเพิ่ม sample ของ image นึงอ่ะเป็น15เท่านั่นคือถ่าย 15รูปแล้วเอาส่วนที่ดีที่สุดของ15รูปมารวมเป็นรูปเดียวสุดยอดนายแน่มาก
ใช่ ใช่ ซึ่งนอกจากใช้กันสั่นกันเบลอภาพไอ้พวก
ฮะ
HDR ในที่มืดก็ดีขึ้นอีกต่างหากนะฮะ
ฮะ มีอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะกันด้วย
นั่นคือ
กันเมมหมดเพราะว่ามันถ่ายทีหนึ่ง15รูป
จริงแฮะ การถ่ายวิดีโอครับก็แน่นอนยังคงเป็น Full HD 1080p เหมือนเดิมแต่ว่า
แต่ฮะ
มีรองรับความสามารถ Slow Motion
ถ่าย slow motion ที่
720p ที่
ความละเอียด High Def 720p ถ่ายได้ถึง120เฟรมต่อวินาที
120 เฟรมแปลว่ามันสามารถ slow ได้ถึง 4 เท่า
ดูนี่มันจะ slow ไหนเอาไหม
กระโดด 1 2 3เอ้ย
slow ดิ slow ดิ ตึ๊ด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 
เดี๋ยวปรับ slow ปรับ slow อยู่
ยังใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยจ้ะไอ้ยะอย่างนี้เลยโอ้โห
ถ่ายเสร็จปั๊บกระโดดไอ้ชัย
นี่
ครับ
ภาพนุ่มนวลชวนฝันเลยทีเดียว
หลายคนที่ซื้อแอป slow mo มาถึงกับกรีดร้องเลยทีเดียว
ซื้อเหมือนกัน
ซื้อเหมือนกัน
2.99 เหรียญ
ทำมาเฉยเลยนะฮะ
เหนื่อยจริงๆ
แน่นอน ครับ 3G LTE มาแบบปกติเหมือนเดิมหลายคนสงสัย Wireless เนี่ยรองรับแค่ Wireless N
ครับ
ยังไม่มีมาตรฐาน AC เข้ามาในตัว iPhone 5s ก็ไม่ยากครับของง่ายๆ Apple คงจะบอกว่าก็แล้วเราเตอร์ไอ้แบบ AC มันมีกี่ตัวบนโลกล่ะ
นี่
ฉันจะทำมาทำไมในเมื่อไม่มีคนใช้ได้
ใช่แล้ว
นั่นแหละฮะก็เลยมีแค่ Wireless N นะครับราคาครับมาแล้วครับสิงคโปร์ประกาศเหมือนกัน
เท่าไหร่ครับ
16 กิกอยู่ที่988 เหรียญ
23,000 ถึง 24,000 ประมาณนี้โดยประมาณนี้
ประมาณ 25,000 ได้นะฮะ ครับผมก็
ซึ่งราคาเมืองไทยจะอยู่ประมาณนี้แน่นอน
ทีนี้20 กันยาเนี่ยเวฟแรกได้มี 9 ประเทศด้วยกัน
ในงานนี้บอกเลย13 กันยายนเปิด Pre-order 9 ประเทศ มี 9 ประเทศที่จะขายวันที่ 20 กันยาซึ่งในโซนเอเชียมีสิงคโปร์มีญี่ปุ่น
นี่
นอกนั้นจะเป็นโซนยุโรปแล้วก็อเมริกานะฮะ
ลืมไฮไลท์สุดเลย
อะไรลืมปุ่มเอาใหม่เอาต่อก่อนอย่าเพิ่งจบ
ลืมปุ่ม ปุ่ม home ปุ่ม home ที่เรากด home อยู่นะฮะ
โอ้ลืมเรื่องนี้ไปได้ไง
แก้ไขปัญหาที่ว่าเราจะต้องกด passcode หรือตัวเลข4ตัวทุกครั้งเวลาเข้าใช้เครื่องสำหรับคนที่หวงเครื่องนะฮะ
ฮะ
ปุ่ม home เป็น fingerprint scanner
นี
ซึ่งเขาเรียก่ว่า Touch ID
ครับผม
ตัว Touch ID เนี่ยก็เราสามารถใช้นิ้วของเรานิ้วไหนก็ได้นะฮะเราก็สามารถเมมได้หลายนิ้วด้วยกัน
ครับ
แตะไว้ไม่ต้องรูดเลยนะแค่แตะ
แตะไว้
มันก็จะอ่านตัว bio sensor ของเรานะฮะแล้วก็บอกว่าเราเป็นเจ้าของแล้วก็สามารถเข้าใช้เครื่องได้เลยโดยที่ สามารถใช้กับการซื้อแอปพลิเคชันได้ด้วย
ฮะ
แต่ว่า Apple สงวนเอาไว้ใช้กับ 2 อย่างนี้เท่านั้นคือเข้าเครื่องกับซื้อแอป ไม่ยอมให้แอปใดๆก็ตามมายุ่งกับลายนิ้วมือของคุณ
อ๋อ โอ้ไม่ยอมให้ยุ่งนะฮะ
รวมไปถึงนะฮะลายนิ้วมือเหล่านี้จะไม่เก็บในเซิร์ฟเวอร์ใดๆของ Apple เลย ไม่เก็บใน
ใช่
iCloud ด้วย จะเก็บไว้ในชิป A7 เครื่องนั้นเท่านั้น
สุดยอด
ครับผม
แล้วบอกว่าตัวอ่านลายนิ้วมือเนี่ยมีความอ่านมีระบบการอ่านที่ละเอียดมากจะไม่เหมือนตัวเซ็นเซอร์ลายนิ้วมืออื่นๆที่แบบว่าแตะแล้วจำได้มั่งจำไม่ได้มั่งคือมันจะจำนิ้วคุณได้เสมอไม่มีวันเปลี่ยน
ใช่ คือเซ็นเซอร์มันความละเอียด 551 ppi อะครับละเอียดมากครับ
ใช่แล้วครับนะฮะ
นี่
อะไรแฟนเช็คโทรศัพท์ไม่ได้อันนี้ไม่ get จริงๆครับไม่ทราบครับลายนิ้วมือทำไมอ๋อเปิดดูไม่ได้โอ
อ๋ อป้องกันไงป้องกันแฟนมา แฟนจะไป้ยากอะไร แฟนก็บีบคอแล้วแล้วบอกเพิ่มนิ้วฉันเข้าไปเดี๋ยวนี้
ใช่แฟนก็กระชากคอแล้วเอานิ้วเรามาแปะแล้วเขาก็ดูได้อยู่ดีนะฮะ
ทีนี้ประกาศว่า อีกหลาย ประเทศอื่นๆจะได้รับการจำหน่าย
9 ประเทศขายวันที่20กันยายนเมื่อก่อนจะมีเวฟ2เวฟ3โซนประเทศนู้นประเทศนี้ไม่มีแล้วครับคราวนี้อีก100ประเทศจะขายในเดือนธันวาคมรวมถึงประเทศไทยด้วย 1ธันวาคม
เย้ หาเรื่องเสียเงิน
ไปต่อคิวกันเลยตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป <laughs> นะฮะ
ละครับผมเป็นการเหลาข่าววิดีโอกวงที่ไม่ต้องใช้สคริปต์อะไรเลย
ครับผม ใช่